โอเคครับมิกกี้ครับพูดถึงชัยชนะเกมนี้หน่อยครับ1-0เหนือสุโขทัยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับ ขอบคุณ ทีมงานสตาฟขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน ก็วันนี้ก็พวกเราขอโทษแฟนบอลเรื่องนึงคือเกมอาจจะดูหนืดไปบ้างด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนจริงๆ ข้างในสนามแล้วก็ด้วยโปรแกรมที่มันถี่มาก มันทำให้พวกเราอาจจะดูเหนื่อยไปบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ พยายามเต็มที่ก็คือพวกเราอยากจะเก็บ3แต้มให้ได้จนถึงนัดสุดท้ายเพื่อคว้าแชมป์ตามที่เราต้องการครับ
ชัยชนะนัดนี้ยังเป็นการเก็บชัยชนะนัดแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้3นัด เสมอมารวดเลยก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับทีมครับ
ผมว่า มันอาจจะเป็นเรื่อง ของสภาพร่างกายแล้วก็ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติของทีมฟุตบอลที่มันจะต้องมีช่วงเวลาที่อาจจะ ขาดความมั่นใจกันไปบ้าง ผมว่าตอนนี้ทุกคนก็พยายามครับพยายามสู้กับตัวเองด้วยพยายามช่วยกันเพื่อให้ทีมกลับมา ในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อได้เก็บ3แต้มให้ได้ต่อไปครับ
ก่อนลงสนามวันนี้พี่อ้นเองพี่โชคเองได้เน้นย้ำอะไรกับมิกกี้รวมถึงลูกทีมคนอื่นไหมครับ
พี่อ้นกับพี่โชคก็ พูดเสมอครับว่า อยากให้พวกเราสู้ทุกนัดเพื่อ ไม่รู้ว่าผลข้างหน้าจะเป็นไงแต่ว่าพวกเราควรจะเต็มที่เพื่อสโมสรแล้วก็ ตอบแทนแฟนบอลทุกคนที่เข้ามา support พวกเราเป็นนักฟุตบอลก็คงมีหน้าที่ที่ทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนมีความสุขก็แค่นั้นเลยครับ
วันนี้จบเกมแล้วเป็นยังไงมันคลายความกดดันมันหายเหนื่อยเลยไหมกับ3แต้ม
ผมว่าก็ดีครับ ทุกครั้งที่เราคว้า3แต้มได้ ไม่ว่านัดไหนก็ทำให้พวกเรามีความสุขเสมอก็ผมก็อยากให้ทุกคน support ผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีม ทีมงาน staff ทุกคนที่เป็นทีมงานของท่าเรือทุกคนให้พวกเรามีความสุขนี้ตลอดไปครับ
ชัยชนะนัดนี้ยังทำให้ท่าเรือเกาะกลุ่มอยู่ในการลุ้นแชมป์อยู่มิกกี้เองรวมถึงสโมสรการท่าเรือเองตั้งเป้าหมายอย่างไรหลังจากนี้ครับ
ไม่มีอะไร <laughs> พวกเราก็คงต้องเก็บแต้มไปเรื่อยๆก็เหมือนที่เจเคยพูดกับทีมชาติเหมือนกันมันอาจจะดู มีแค่ 1% ที่มันอาจจะเป็นไปได้แต่ผมว่าถ้าพวกเราสู้มันก็คงมีอะไรที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันฉะนั้นผมว่าพวกเราก็สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายจนนัดสุดท้ายแล้วเราค่อยมาดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงครับ
โอเควันนี้ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ